สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED วันนี้ผมก็มี เมล็ดพันธุ์ พริกนะครับ ดูครับดูครับนี่เมล็ด พริกจากเกาหลีนะครับที่กินดิบๆได้เลยไม่เผ็ด ดู เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำงาน เพาะ นะครับว่ามันจะขึ้นที่ไทยเปล่าครับดู ดูเลย ขั้นตอนแรกผมก็ เดี๋ยว หาโหลใส่กัน เอา ผมมีนี่ครับขวด แล้วก็กระดาษทิชชู่ เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ยัดไว้ในขวดนะครับ ในขั้นตอนนี้ ซับซ้อนนิดนึง นี่ดูครับ ซึ่งผมได้ทำการตัดไว้ก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็จะ เทน้ำใส่นะครับนี่ ดู ให้มันชื้นๆนะครับ อันนี้คือวิธีที่ ทำให้ งอกไวที่สุดนะครับ ต้องเพาะกับ กระดาษทิชชู่นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ นิดนึง โอเค แล้วก็ทีนี้ผมก็เอา เมล็ด หยอดไปนะครับ โอเค ประมาณแค่นี้ แล้วทีนี้ผมก็ใช้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มันปิดข้างบนนะครับ นี่ดู ดูครับนี่ แล้วทีนี้ผมก็ รดน้ำไปให้ชื้นครับ นี่ เห็นไหมครับ เพาะไว้ในขวดแบบว่า ขวด DIY เหลือใช้เพื่อนๆแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาเทปสายมาปิดตรงนี้นะครับ ประมาณ7 วัน ดู อันนี้ เป็นกาวสองหน้านะครับปิดตรงนี้เลย นี่ก็เป็น อันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณ สัก2 อาทิตย์นะครับเราค่อยมาดูว่ามันจะงอกหรือเปล่าโอเคครับมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เราก็จะทำการเก็บไว้ประมาณ1 อาทิตย์2 อาทิตย์นะครับแล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะงอกหรือเปล่าครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ